เราขอบารมีพญานาคช่วย เราก็ต้องตายเป็นพญานาคขอครั้งหนึ่งตายห้าร้อยชาติ คือเป็นงูห้าร้อยชาติ ขอกี่ครั้งนะขอพญานาค พญานาคตัวไหนก็ตาม นั่นน่ะ ขอครั้งหนึ่งกราบไหว้ขอบารมีเขาครั้งหนึ่ง ต้องมาใช้หนี้ใช้สิน มาเป็นลูกแง่เป็นลูกน้องให้เขา ฆ่าให้เขาทำลายให้เขาข่มเหงอยู่นั่น อยู่เป็นห้าร้อยชาติ เจ้าพ่อเจ้าแม่เหมือนกันผีตัวไหนก็เหมือนกันที่เราขอ เราต้องเป็นลูกน้องเขา ใช้หนี้ ถ้าเจอลูกพี่ดีมันก็ดีแต่ถ้าเจอลูกพี่ไม่ดีล่ะ ผีตนนั้น เมื่อเราไปเป็นลูกน้องเขาเขาใช้ให้เราไปฆ่าคนล่ะ พญานาคตัวนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิล่ะวิญญาณตรงนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิแม้นเกิดเป็นมนุษย์นั่น อาจารย์ลูกคนนั้น เป็นมิจฉาทิฏฐิเหมือนอาจารย์ของ จอมโจรองคุลิมานจะว่าไง มันก็เข้ากันไม่ได้นะดูนะ ในบารมีที่สร้าง อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ก็ค่อย เสื่อมถอยไปเสื่อมถอยไป ไปเป็นลูกแง่เป็นลูกน้องเขา สร้างแต่ความชั่วช้าลามกจุกกระเปรตต่อไปนานทีจึงจะเจออาจารย์ดี มันจะไปเจออาจารย์ดีได้ไง ถ้าเราไปขอผีเป็นอาจารย์ขอพญานาคเป็นอาจารย์พญานาคไม่รู้เหรอ ฮะพญานาคเทศสอนพวกเราได้เหรอ พญานาคมันงูตัวหนึ่งอะ นั่นงูตัวหนึ่งมีประโยชน์อะไร เอาไปดองยากินก็ยังเออยังมีพละกำลังกว่าในประเทศลาวเอาไปดองยานั่น นั่นงูจงอางก็เอาไปเล่นกล ไปออกงานเอาไปขายยารากไม้ขายอันนี้ในสมัยก่อนก็มีแค่นั้นงูหลุมงูเหลือมงูเนี่ยนั่นแหละกลุ่มของพญานาคเลย แล้วมีประโยชน์อะไรล่ะ ทำไมต้องไปเอาพวกงูเป็นอาจารย์ ประโยชน์ที่ดี เท่านั้น ท่านสอนให้พวกเรานี่มีสติกำลังปัญญารู้ชั่วรู้ดีรู้บุญรู้บาปรู้นรกรู้สวรรค์ นั่นแหละ งูตัวเดียวมันสอนได้เลย นั่นน่ะทุกขติภูมิทุกขติภูมินี่พญานาคก็ทุกขติภูมิ เวลาทำบุญนี้อยากจะออกจากทุกขติภูมิแต่ไปขอบารมีของพญานาคต้องการไปทุกขติภูมิคนละโลกเลยอ่ะ เราทำบุญนี่เพื่อสุคติภูมินะลูกนะไม่ได้เพื่อทุกขติภูมิ ไปขอเจ้าพ่อเจ้าแม่พวกผีเป็นอาจารย์มันก็ทุกขติภูมิ ผีก็ยังอาศัยเครื่องเซ่นบวงสรวง ก็ยังอาศัยกินกับพวกเราอยู่ บ้านต่างๆก็ยังอาศัยพวกเราทำ แล้วเราจะไปบอกว่าผีมีบารมีได้ยังไง ถ้ามีบารมีก็บันดาลบ้านที่ บันดาลรถที่ บันดาลสิ่งของที่ใช้ในโลกมนุษย์ให้ได้ ก็ไม่เห็นมีอะไร นั่นน่ะ บันดาลไม่ให้น้ำท่วมที่ บันดาลไม่ให้ฝนแรงที่ บันดาลไม่ให้คน มีคนจนที่มีแต่คนรวยที่ มันก็บันดาลไม่ได้ นั่นแหละคือทุกขติภูมินะเวลาเราตายแล้วเราก็เป็นลูกน้องของพวกนี้ต่อไป นี่ความหลงผิดของมนุษย์ ที่สุดชาติแห่งการเกิดเป็นสัตว์ที่เลิศที่ประเสริฐเต็มเลิศที่ประเสริฐกับว่ามันกับเอาตัวเองตกต่ำไปเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเสียนั่น จมไปจมไปจมไป หลวงพ่อโตก็เลยว่าให้สร้างบารมีเอง เมื่อบารมีไม่ถึง จะบนบานศาลกล่าวขอเทพบุตรเทพธิดาเจ้าพ่อเจ้าแม่ก็ไร้ผล เห็นไหมล่ะ ขอไปเถอะ เมื่อบารมีของตัวเองไม่สร้างไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ขอเจ้าพ่อเจ้าแม่พญาคุพญานาคเทพเทวาทั้งหลายมันก็ไม่มีผลใดๆ นั่นแหละแต่ถ้าบารมีของตัวเองสร้างแล้วเอาไม่ไหวเอาไม่อยู่กั้นไม่ได้ ในสิ่งที่ดีๆไหลมารวมที่การสร้างบารมี นี่ความเป็นจริงเป็นอย่างนั้น พูดไม่นั่งนานหรอก อืมเจ็บขาจะว่าเดี๋ยวจะเป็นโรคเกาโรคสิบก็ว่ากันไป ถ้าเรากลัวนั่นกลัวนี่เราก็ไม่ได้สร้างบารมี